ดูสิ วันนี้เซ็งที่สุด เบื่อที่สุด ขี้เกียจขึ้นไลฟ์สดด้วย ขี้เกียจ วันนี้ขี้เกียจ เอาแต่นอน ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้เอาแต่นอน กินแล้วก็นอน เป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง รู้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ เป็นเหมือนแม่น้อยไหม วันนี้แม่น้อยเบื่อจริงๆ เซ็ง เห็นไหมเนี่ย นอนคุยกับ FC เนี่ย FC ที่รักจ๋า รักแม่น้อยไหมเนี่ย หืม รักแม่น้อยบ้างไหมคะ วันนี้เซ็งที่สุด เบื่อที่สุด ไม่รู้เป็นอะไร ไม่อยากได้ ไม่อยากดีอะไรเลย กินแล้วก็นอน นอนเงินแล้วก็กิน ขึ้นไลฟ์ยังไม่อยากขึ้นเลย เพราะอะไร ไม่รู้เป็นอะไร เบื่อมาก เซ็ง เซ็งจริงๆ เซ็งมากเลย หืม เห็นไหมเนี่ย นอน นอนคุยกับ FC นะ มีใครรักแม่น้อยบ้างไหมเนี่ย หืม รักแม่น้อยบ้างไหม เออ หืม รักแม่น้อยไหมจ๊ะที่รัก หืม รักไหมคะ FC จ๋า FC ปอจอ รักแม่น้อยไหมเนี่ย หืม คิดถึงเพื่อนๆ นะ แต่วันนี้เป็นเบื่อ เบื่อมาก เซ็งมาก ไม่รู้ว่าเวลาขึ้นไลฟ์ไม่รู้ มันไม่มีแรงอยากจะพูด ไม่มีแรงอยากจะคุยกับเพื่อนๆ ไม่รู้แม่น้อยเป็นอะไร วันนี้รู้สึกว่าแม่น้อยเบื่อ เบื่อ เบื่อมาก เซ็งมาก ไม่อยากได้อยากดีอะไรเลย เนี่ย กินแล้วก็นอน นอนแล้วกินเนี่ย ไม่รู้เพราะอะไร ไม่เข้าใจ ช่วยบอกที FC จ๋าช่วยบอกที เพื่อนๆ เพื่อนๆ แม่น้อย อย่าว่าแม่น้อยเด้อวันนี้ แม่น้อยเบื่อ ไม่อยากไป ไม่อยากไปหาใครเลย ไม่อยากไปช่องนั้นช่องนี้เลย วันนี้แม่น้อยเบื่อ มันเป็นถึงเซ็ง มีแต่อยากนอน อยากอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไร เบื่อจริงๆ นะคะ วันนี้มีใครเป็นเหมือนแม่น้อยหรือเปล่า แม่น้อยเหนื่อย วันนี้เหนื่อย รู้สึกว่าจะเพลีย แล้วก็ไม่อยากจะขึ้นไลฟ์ จะพูดจะจากับใครก็เหนื่อย วันนี้เหนื่อยจริงๆ นะคะ แม่น้อยขอตัวพักผ่อนนะคะ ที่รัก ถ้าใครรักแม่น้อย อย่าลืมมาดูคลิปให้แม่น้อยหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ มาดูกันเยอะๆ นะคะ อันนี้เหนื่อยค่ะ ไม่อยากได้อยากดีอะไรเลย แม่น้อยขอจบคลิปสั้นๆ เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืม ถ้ารักแม่น้อยมาดูคลิปให้แม่น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อย อย่าข้ามโฆษณาแม่น้อยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊ม ปูนปูน มาดูแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวด้วยนะคะ บ๊ายบาย ปูนปูน จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย